สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ จะมาฟัก โดรุมอนสายโดรุกามอน ต้อนรับ แพทใหม่กันหน่อยของวันนี้นะครับ ไม่เคยมีตัวนี้ทีนะ ไปดูดีกว่า อ๋อ ตัวนี้นี่เอง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ